ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้เกิดพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำพื้นที่ตำบลบ้านเนิน และตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยที่กระแสลมพายุได้โหมพัดมาอย่างรุนแรงทำให้หลังคาบ้านหลายหลังปลิวไปกับสายลม นอกจากนั้นลมพายุยังได้พัดหอบเอาเต็นท์รวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ภายในวัดศรีฐานตำบลวังบาน ซึ่งชาวบ้านกำลังเตรียมที่จะจัดพิธีสรงน้ำพระในช่วงเทศกาลสงกรานต์กระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ แรงลมพายุยังได้พัดจนทำให้ต้นโพภายในวัดหักโค่นลงมา โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ หลังจากนั้นมีฝนตกลงมาอย่างหนัก รวมทั้งมีลูกเห็บตกลงมา โดยเฉพาะในพื้นที่ตำบลวังบาน จนทำให้พื้นขาวโพลนไปด้วยลูกเห็บเป็นจำนวนมาก ผู้สูงอายุหลายคนถึงกับพูดว่าเกิดมายังไม่เคยเห็นลูกเห็บตกลงมาจากฟ้ามากขนาดนี้ ด้านว่าที่ร้อยเอกอานนท์เชื้อเล็กนายอำเภอหล่มเก่ากล่าวว่า หลังจากทราบว่าจะมีพายุฤดูร้อนในพื้นที่ ตนเองได้มีการสั่งการไปยังผู้นำหมู่บ้าน ให้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ล่วงหน้าแล้ว1วัน แต่ครั้งนี้ลมพายุและฝนค่อนข้างรุนแรงโดยเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ 15 นาฬิกา โดยพายุฝนได้พัดกระหน่ำอยู่ประมาณ 30-40 นาที เบื้องต้นรับรายงานว่ามีบ้านเรือนได้รับความเสียหายประมาณ 30 หลังคาเรือน อย่างไรก็ตามตนได้มีการสั่งการให้สำรวจโดยละเอียด และให้ท้องถิ่นใช้งบฉุกเฉินในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยเป็นการเร่งด่วน จากนั้นเมื่อสำรวจเสร็จแล้วก็จะรายงานต่อจังหวัดเพื่อหาทางช่วยเหลือต่อไป ด้านในสัญญากองสังผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังบาน กล่าวว่าพายุฝนได้พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงมาก ต้นไม้น้อยใหญ่ในบริเวณโรงพยาบาล ถูกลมพัดจนต้นไม้ขาดกระจุยหลายต้น บางต้นถึงกับถอนรากถอนโคนเลยทีเดียว ขณะที่ตนและเจ้าที่กำลังเร่งเก็บกวาดและซ่อมแซมอาคารในส่วนที่เสียหาย เพื่อเตรียมพร้อมในการให้บริการกับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ล่าสุดพันโทจักรพงษ์เนตรวีระผู้บังคับกองพันทหารช่างที่ 8นำกำลังทหารจากกองพันทหารช่างที่ 8 เข้าช่วยเหลือชาวบ้านเก็บข้าวของซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหายเบื้องต้น